ครับสวัสดีพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านเศรษฐาทวีสินนะครับท่านคุณแพทองธารชินวัตรนะครับ รองคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะครับท่านอุปทูตรักษาการนะครับจากสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะครับที่เดินทางมาร่วมกับการแถลงข่าวในครั้งนี้นี่คือการผลักดันด้านซอฟต์พาวเวอร์ครั้งสำคัญของประเทศไทยกับงานจัดงานเทศกาลดนตรีมหกรรมระดับโลกครับที่จะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับกับงาน Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ นะครับซึ่งนี่ถือว่าเป็นงานแถลงข่าวการจัดงานครั้งสำคัญนะครับที่จะบอกถึงศักยภาพความเป็นไทยที่จะส่งไปยังสายตาคนทั่วโลกกับการจัดมหกรรมดนตรีระดับโลกนะครับ การจัดงานในครั้งนี้ครับมีรายละเอียดต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับบรรดาศิลปินวันนี้ก็ให้ความสำคัญกับงานเทศกาลดนตรีอย่างนี้ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับคณะผู้จัดงานมาจากหลายภาคส่วนด้วยกันครับกว่าจะเกิดงานมหกรรมยิ่งใหญ่ระดับโลกในครั้งนี้ได้วันนี้ผมบ๊อบนาทีโกศลพิสิทธิ์นะครับทำหน้าที่พิธีกรและเดี๋ยวจะนำพาทุกท่านไปดูไฮไลท์ของการจัดงาน Summer Sonic ที่ประเทศญี่ปุ่นกันก่อนครับเชิญครับ นั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในบ้านเรานะครับกับงานเทศกาลดนตรีระดับโลก Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมเดี๋ยวรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะให้คณะผู้จัดงานได้นำรายละเอียดมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับแต่ก่อนอื่นผมพูดถึงงานเทศกาลดนตรีระดับโลกแบบนี้กันก่อน Summer Sonic นั้นเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นครับมาตั้งแต่ปี สองพัน จนกระทั่งถึงปัจจุบันก็จัดมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ยี่สิบ กว่าครั้งที่เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นได้ดึงดูดพลังความร่วมมือของศิลปินจากทั่วโลกเข้าไปสู่ญี่ปุ่นไปแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมดนตรีที่นั่นกันนะครับแต่เทศกาล Summer Sonic เนี่ยไม่เคยจัดนอกประเทศญี่ปุ่นเลยครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกครับที่จะมาจัดนอกประเทศญี่ปุ่นและจัดครั้งแรกในภูมิภาคอาเซียนของเราที่ประเทศไทยนี่คือพลังซอฟต์พาวเวอร์ที่เรากำลังจะดึงทั่วโลกเข้ามาสู่เมืองไทยและกระจายจากศิลปินของไทยเราสู่เวทีโลกเช่นเดียวกันนะครับและการจัดงานในครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการแสดงศักยภาพอย่างยิ่งใหญ่ของเราอย่างแท้จริง Summer Sonic สองพันยี่สิบสี่ ที่แบงคอกนั่นเองนะครับโอกาสนี้ผมเรียนเชิญคณะผู้จัดงานนะครับบริษัท Bangkok Connect จำกัดนะครับกับงาน Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ นะครับคุณภัทรทิพย์ศรีประเสริฐจะเป็นผู้รายงานการดำเนินงานครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
รัฐมนตรีนะคะเศรษฐาทวีสินและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ในฐานะตัวแทนบริษัทบางกอกคอนเน็กรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่บริษัทได้รับความไว้วางใจจากคุณนาโอกิ จิมิสึนะคะที่เป็นผู้ก่อตั้งเทศกาลดนตรี Summer Sonic แห่งประเทศญี่ปุ่นนะคะแล้วก็บริษัท Paradise อี แอนด์ เอ นะคะที่เป็นผู้มอบสิทธิ์ต่อหรือ Sub Licensee ให้กับ งาน Summer Sonic Bangkok นะคะ ในคราวนี้นะคะแล้วก็ประเทศไทยเนี่ย จะใช้ชื่อว่า Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบห้า นะคะอ่ะยี่สิบสี่ นะคะวันที่จะจัดก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานี ในการจัดเทศกาลดนตรี Summer Sonic Bangkok ครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นความสอดคล้องกับนโยบาย ซอฟต์พาวเวอร์ของทางรัฐบาลนะคะอย่างชัดเจนโดยเฉพาะในเรื่องของการสนับสนุนและผลักดันให้ศิลปินไทยนะคะได้เป็นที่รู้จักและยอมรับในระดับสากลนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์และชื่อเสียงของประเทศในการท่องเที่ยวดนตรีและวัฒนธรรมอย่างแท้จริงนะคะซึ่ง เราจะพยายามทำอย่างดีที่สุดที่จะให้ Summer Sonic กรุงเทพนะคะ สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่ยอมรับและได้รับการตอบรับนะคะจาก คนทั่วโลกแล้วก็คนที่รักดนตรีนะคะเหมือนเหมือนกับที่ประเทศญี่ปุ่นได้รับนะคะซึ่งในส่วนของศิลปินที่จะมาแสดงในครั้งนี้นะคะทางบริษัท ไอ ซี เอ นะคะบริษัทเอเจนซี่ที่ประสบความสำเร็จมาอย่างยาวนานในการคัดเลือกศิลปินอันดับต้นๆของโลกเนี่ยนะคะได้มาทำการคัดเลือกศิลปินคุณภาพและแถวหน้าระดับโลกนะคะที่จะมาร่วม แสดงในประเทศไทยนะคะ รับรับประกันว่าจะได้ถูกใจกับแฟนเพลงทั้งไทยและต่างประเทศอย่างแน่นอนสุดท้ายนี้ที่ต้องขอขอบคุณความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นทางรัฐเอกชนรวมถึงพันธมิตรทางด้านธุรกิจที่เป็นพลังสำคัญที่ช่วยผลักดันให้งานครั้งนี้เกิดขึ้นและงาน Summer Sonic กรุงเทพ สองพันยี่สิบสี่ จะถือได้ว่าเป็นเวทีหนึ่งที่ทำให้ศิลปินไทยที่มีความสามารถมีโอกาสได้แสดงบนเวทีเดียวกันกับศิลปินระดับโลกอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณภัทรทิพย์นะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งสำคัญจริงๆนะฮะที่ เทศกาลดนตรีจะดึงดูดศิลปินจากทั่วโลกเข้ามาที่ประเทศไทยของเราและภาพของศิลปินไทยมากมายนะครับที่จะถูกส่งไปอยู่สายตาของคนทั่วโลก นี่คือการแสดงออกซึ่งซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเราอย่างแท้จริงนะครับและแน่นอนครับคณะผู้จัดงานก็จะมีผู้ที่ถือลิขสิทธิ์ในการจัดงาน Summer Sonic ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับโอกาสนี้เรียนเชิญ ซี อี โอ President of Creative Man Productions ผู้ก่อตั้งและผู้บุกเบิกงานเทศกาลดนตรี Summer Sonic ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ มิสเตอร์ Naoki Chismisu ครับ Please welcome.
Uh, sorry. Um, I speak Japanese, please. Sorry. えー、サマーソニックはにせんねんにスタートしてから、えー、今年でにじゅうさんかいを迎えるアジア最大級の、えー、音楽フェスティバルです。えー、これまでに、えー、約ごひゃくまんにん、日本でごひゃくまんにん以上のオーディエンスが参加しています。えー、世界のトップアーティストが出演してきた実績は、えー、実に偉大だと自分でも思ってまして、まあ、今まででもスティービー・ワンダー、クイーン、えー、テイラー・スウィフト、えー、レディー・ガガをはじめビーティーエス、ブラックピンク、韓国から、えー、非常に多くのアーティストが参加して、今やアジアを中心に国外からも多くの来場者が来るようになっています。東京と大阪を中心に観光しながら同時に素敵な音楽の体験をする、えー、そういった場を提供して、えー、国にも大きな貢献を、えー、今までしてきました。えー、そして今、えー、サマーソニックは本格的に世界戦略を考えたときに、まず最初のパートナーとして、えー、タイを選ばせていただきました。えー、この国はアジアにおいても音楽フェスティバルに最も造詣が深く、えー、国や地域も協力を惜しまないと、えー、聞いています。このプロジェクトは、えー、今年いちねんという話ではありません。今後長期的なサマーソニックをタイに根付かせて、えー、第二の故郷、サマーソニックを第二の故郷にするという計画で私たちは考えています。なのでどうかフェスや、えー、の、まあ、オーディエンスや出演者の安全確保、そしてプロモーション、えー、もしくはスポンサー支援など大きなサポートを協力をお願いしたいと思っております。えー、日本のサマーソニックは、えー、今年だいいちだんアーティストをアナウンスしましたが、えー、アメリカやヨーロッパのラインナップの中で唯一タイのブライトというアーティストを発表させていただきました。えー、これからもですね、続々追加のアーティストをこのタイから日本に呼びたいと思っています。えー、そしてバンコクにも日本のアーティストをたくさん、えー、多く呼び、あの、呼んでいただきたいと思ってますので、えー、そういった国の音楽を広げていく力にこれから、えー、タイと日本とでしていきたいなというのが願いです。えー、サマーソニックを通じてお互いの友情関係が長く続くことを私たちは願っています。
では、えー、バンコクで初開催となるサマーソニックのだいいちラインナップを、えー、ここで、えー、見ていただきたいと思います。今後さらに大きなアーティストも追加されると思いますので、まずはファーストラインナップです。どうぞ。
สวัสดีครับไบร์ทนะครับวันนี้เสียดายจริงๆนะครับที่ไม่ได้ไปร่วมงานแถลงข่าว Summer Sonic ด้วย แต่ก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้เป็นหนึ่งในศิลปินที่ได้รับเลือกขึ้นเวที Summer Sonic ทั้งที่แบงคอกแล้วก็ที่เจแปนเลยครับผมยังไงก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวมาสนุกไปด้วยกันได้เลยทั้งสองที่ครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง Official Facebook แล้วก็ ไอ จี ของ Summer Sonic ได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ Impact Challenger Hall เจอกันครับ
Hey Bangkok, it's Henry Moodie here, and I'm so excited to announce that I am gonna be coming back to Thailand for the Summer Sonic Festival in August. I will see you guys there.
สวัสดีครับ Hello, it's Lauv. Um, I'm super excited. I'm playing the biggest festival in Asia in Bangkok, Summer Sonic Bangkok twenty twenty-four. Um, I will be seeing you guys there. Make sure to come. It's August twenty-fourth and twenty-fifth. I love you so much. And Bajo Kunakra. Peace out.
ขอบคุณครับ
Thank you very much, Mister Naoki. เอ่อนี่ครับเป็นไฮไลท์นะฮะสิ่งที่เป็นเงาเงาอยู่เมื่อสักครู่นี้คงจะเห็นแล้วว่ายังมีศิลปินเป็นกองทัพอีกมากมายที่จะมาจากทั่วโลกนะครับนี่เป็นแค่น้ำจิ้มให้พวกเราได้รู้สึกว่ามันกำลังจะมาแล้ว สิงหาคมนี้เราจะได้เจอเทศกาลดนตรีระดับโลกที่ประเทศไทยที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับ ยี่สิบ สี่ ยี่สิบห้า ส่วนรายละเอียดของการจับจองการซื้อบัตรการเข้างาน เดี๋ยวจะมีให้เราได้ติดตามกันผ่านทาง Facebook ไอ จี นะครับของ Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็เดี๋ยวติดตามในลำดับต่อไปแล้วกันครับ แต่ว่างานนี้ต้องขอขอบคุณกันก่อนเลยนะครับสำหรับ Creative Man Productions นะครับเมื่อกี้มีคุณมิสเตอร์นาโอกินะครับที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ของ Summer Sonic นะครับแล้วก็ได้ถ่ายทอดลิขสิทธิ์นี้ให้ประเทศอื่นๆ ได้ออกไปทำนอกประเทศญี่ปุ่น และนี่เป็นครั้งแรกครับที่ Paradise อี เอ็น เอ นะครับเป็นผู้รับสิทธิ์ในภาคพื้นเอเชียเนี่ยก็มาร่วมกันจัดงานกับทาง Bangkok Connect ของเรานะครับเพื่อจัดงานครั้งแรกนอกประเทศญี่ปุ่นที่ประเทศไทยของเรา Bangkok นั่นเองนะครับ ขอบคุณ ไอ ซี เอ ด้วยนะครับที่จะรวบรวม Gathering ศิลปินจากทั่วโลกเลย ให้มาที่งานนี้เพื่อแลกเปลี่ยนศิลปะวัฒนธรรมดนตรี ซึ่งแน่นอน สอง วันนี้ ศิลปินที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คงไม่เพียงพอ คงจะมาเป็นกองทัพนะฮะเดี๋ยวเราติดตามในลำดับต่อไปครับว่ามีศิลปินคนไหนบ้างนะครับที่เป็นไฮไลท์ที่จะเปิดออกมาเรื่อยๆนะครับกับงาน Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ นะครับ งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าขาดความร่วมมือระหว่างไทยกับญี่ปุ่น ดังนั้นครับโอกาสนี้ผมใคร่ขอเรียนเชิญอุปทูตรักษาการสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะครับ ได้ขึ้นกล่าวความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างญี่ปุ่นกับไทยนะครับมิสเตอร์นิชิโอกะทัตสึชิครับ Please welcome.
え皆さん、えー、おはようございます。えー、日本とタイはですね、えいずれも大変魅力的なソフトパワーを持ってますよね。え日本とタイはアジアのですね、二大ソフトパワー大国と言えると思います。日本とタイ両国ともにですね、長い歴史に基づいて世界に誇るべき伝統文化を持ち、さらに現代的なコンテンツも持っていてですね、いずれも世界を引きつける力を持っています。ですので、日本とタイがソフトパワーにおいてですね、お互いに学び合って協力をしていくと、この意義は非常に大きい、お互いにとって大きいものになります。ですから、ソフトパワーに関する日本とタイとの協力は、我々の日本大使館の最大の優先事項の一つとなります。
先ほど清水さんがおっしゃった通りですね、サマーソニックはですね、この日本とタイとのソフトパワーの協力の象徴とも言えるのではないかと思います。ですので、私たちも世界中から多くの人が集まって盛り上がっていくことを期待していますし、我々日本大使館としても全力で協力してまいります。以上申し上げて、私からの言葉とさせていただきます。ありがとうございました。
ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมพยายามจะเอาเครื่องแปลภาษา แต่ดันเอาเครื่องแปลภาษาอื่นเป็นภาษาญี่ปุ่นมาให้ผม ก็ยังฟังไม่ออกอยู่ดีนะ แต่ทุกท่านคงเข้าใจในงานนี้นะครับ ก็ลำดับต่อไปครับ ก็ต้องเรียนเชิญว่าวันนี้เราผลักดันด้านซอฟต์พาวเวอร์กันอย่างเต็มตัว และคนที่ยืนกางแขนเพื่อดันนะดันซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยสู่เวทีระดับโลก ยิ้มแฉ่งมาตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับ คุณแพทองธารชินวัตรครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติครับเรียนเชิญ พูดถึงเทศกาลดนตรีในครั้งนี้ครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านนายกรัฐมนตรี และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันรู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้รู้ว่าประเทศไทยกำลังจะมีเทศกาลดนตรีระดับโลกที่จะเกิดขึ้น นั่นก็คือ Summer Sonic ในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ เพราะเทศกาลดนตรีค่ะ เป็นงานที่เมื่อจัดขึ้นนะคะ ก็จะหมายถึงโอกาสทางเศรษฐกิจเทศกาลหรือที่เรียกว่า Festival Economy ค่ะ เทศกาลงานหนึ่งที่เกิดขึ้นก็จะรวมคนไว้หลายหมื่นคนค่ะ มีทั้งชาวไทย ชาวต่างชาติ แล้วก็จะได้มีการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจในหลากหลายมิติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางที่พัก โรงแรม อาหาร ร้านค้าเล็กๆ หรือว่าจะเป็นธุรกิจของอีเวนต์นั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางด้านของเทศกาลดนตรี ระหว่างผู้ประกอบการ ผู้เชี่ยวชาญ คนทำงาน และศิลปินที่จะได้ต่อยอดพัฒนาการทำงานของตัวเองค่ะ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการพัฒนาศักยภาพของอุตสาหกรรมดนตรีของประเทศไทยในระยะยาวต่อไป Summer Sonic จะเป็นเทศกาลที่ให้โอกาสกับศิลปินหน้าใหม่ทั่วโลก ได้มาพบเจอกับแฟนๆ ในเอเชีย และเป็นโอกาสของศิลปินไทยที่จะได้แสดงศักยภาพค่ะ ศิลปินระดับโลกหลายท่านก่อนที่จะมีชื่อเสียง ก็ได้มีโอกาสผ่านการแสดงบนเวทีของ Summer Sonic มาก่อน เพราะถือเป็นเทศกาลดนตรีที่มีความสำคัญมากๆในฝั่งของเอเชียค่ะ ในฐานะของรัฐบาล Summer Sonic Bangkok มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศไทย ให้เป็น Festival Hub ของภูมิภาค เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ที่จะทำให้รัฐร่วมกับเอกชนในการพัฒนาอุตสาหกรรมเทศกาลให้กับประเทศไทยได้มีความพร้อมในการจัดงานเทศกาลมากขึ้นด้วยค่ะ ผ่านนโยบายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น One Stop Service สำหรับการจัดการเทศกาลดนตรี การออกแบบพื้นที่สำหรับการจัดการงานคอนเสิร์ตต่างๆ ในอนาคต การแก้ไขกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคของการพัฒนา การก่อตั้ง Festival Academy สถาบันเพื่อพัฒนาบุคคลด้านการจัดงาน Festival และอีกหลายเรื่องที่ภาครัฐจะสามารถอำนวยความสะดวกให้กับการกับการจัดงานเทศกาลดนตรีได้ ซึ่งทางคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ในอนุกรรมการด้านดนตรีและด้าน festival ของเราก็กำลังดำเนินการอยู่ค่ะ ในฐานะของรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ดิฉันขอขอบคุณคุณนาโอกิ และ Paradise อี แอนด์ เอ ไอ ซี เอ และขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้กับ Bangkok Connect คณะผู้จัดงานที่ผลักดันให้เกิดเทศกาลนี้ขึ้นในประเทศไทยค่ะ เอกชนของไทยมีความสามารถที่สามารถสร้างโอกาสดีๆ แบบนี้ให้กับประเทศไทยได้ค่ะ และดิฉันหวังว่า Summer Sonic Bangkok ในปีแรกนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทย และเกิดการพัฒนาต่อยอดไปได้ต่อไปในอนาคตค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอย่างสูงนะครับคุณแพทองธารชินวัตรนะครับ นี่คือมองการไกลนะครับ ไม่ได้แค่จัดงานครั้งนี้แล้วจบนะฮะการจัดงานมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง การจัดงานเทศกาลดนตรีระดับโลกจะต้องมีการผ่าตัดหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นข้อจำกัดในอดีตนะครับ เพื่อให้เราสามารถดัน การจัดงานแบบนี้ในอนาคตข้างหน้าต่อไป จะมีการสร้างบุคลากรที่มีความสำคัญและมีความจำเป็นต่องานเทศกาลระดับโลกแบบนี้ และนี่คือฐานการดำเนินการครั้งสำคัญครับที่ทำให้ไทย shift ตัวเองไปสู่เวทีระดับโลกเหมือนกับ นานาชาติทั่วโลกที่เขาจัดงานเทศกาลระดับโลกกันต่อไปด้วยนะครับ โอกาสนี้ครับเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านเศรษฐาทวีสินนะครับได้พูดถึงภาพรวมของสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากนี้กับงานเทศกาลดนตรี Summer Sonic Bangkok ครับเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
ท่านอุปทูตสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทย ท่านประธานบริษัท Creative Man Production และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เทศกาลดนตรีระดับโลก Summer Sonic กำลังจะมาจัดงานเทศกาลที่เมืองไทยเป็นครั้งแรก ภายใต้ชื่อ Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเป็นการจัดงานครั้งแรกอย่างเป็นทางการนอกประเทศญี่ปุ่นด้วยครับ งาน Summer Sonic ในญี่ปุ่นต้อนรับนักท่องเที่ยวกว่า สามแสนห้าหมื่น คนต่อปี ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการผลักดันการท่องเที่ยวของประเทศญี่ปุ่น และผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ประเทศไทยจะได้มีโอกาสจัดงานดังกล่าว ตอบรับการเป็น Tourism Hub ตามวิสัยทัศน์ Ignite Thailand ที่ได้ประกาศไป ผมขอขอบคุณคุณนาโอกิ และรัฐบาลญี่ปุ่นที่เล็งเห็นศักยภาพของไทยในการจัดงานครั้งนี้ งาน Summer Sonic จะเป็นโอกาสสำหรับศิลปินไทยที่มีหัวใจรักดนตรี สอดแทรกความเป็นไทย และแสดงออกให้ชาวโลกรับรู้ รวมทั้งสร้างให้ประเทศไทยเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของโลกดนตรี รัฐบาลพร้อมสนับสนุนงาน Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ ให้ประสบความสำเร็จในประเทศไทย และกลายเป็นบ้านหลังที่สองอันอบอุ่น พร้อมอำนวยความสะดวกแก่ศิลปินและผู้เข้าร่วมงานทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ที่จะเป็นส่วนร่วมในการผลักดันงานเทศกาลให้ประสบความสำเร็จเพื่อสร้างความทรงจำที่ดีให้แก่ทุกคนที่มาร่วมงาน ผมขอเชิญชวนพี่น้องชาวไทยและชาวต่างชาติทั่วโลกที่ชื่นชอบเทศกาลดนตรีเข้าร่วมงาน Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งจะมีศิลปินกว่า ยี่สิบ วง ตลอดการแสดง สอง วันเต็ม และขอส่งกำลังใจให้ศิลปินไทยและศิลปินจากต่างประเทศในการแสดงผลงานที่ยอดเยี่ยมในงานครั้งนี้ด้วย ผมมั่นใจว่าการจัดงานครั้งนี้จะพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยให้เป็น World Event Destination ได้อย่างแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับกราบเรียนท่านนายกอยู่บนเวทีนะครับ เราจะถ่ายภาพร่วมกันกับคณะผู้จัดงานนะครับ โอกาสนี้เรียนเชิญคุณแพทองธารชินวัตรนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทย รองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะครับเรียนเชิญท่านอุปทูตรักษาการสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยครับมิสเตอร์นิชิโอกะทัตสึชินะครับเรียนเชิญคุณนาโอกิชิมิสุครับ ซี อี โอ and President of Creative Man Productions คุณภัทรทิพย์ศรีประเสริฐครับ Bangkok Connect นะครับเรียนเชิญคุณโอฮันบอมครับ Chief and Business of Business of Paradise E and A Co แล้วก็คุณยุนจินโฮครับ ซี อี โอ ของ ไอ ซี เอ International Creative Agency นะครับ ผู้ที่ร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะครับ เพื่อให้เกิดงานเทศกาลดนตรียิ่งใหญ่ Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนเลยนะครับนี่คือ ครั้งสำคัญครับประวัติศาสตร์จริงๆนะครับในการจัดงานที่ยิ่งใหญ่นะครับนี่คือคณะดำเนินงานนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้โดย ท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ แล้วก็ผลักดันด้านซอฟต์พาวเวอร์โดยคุณแพทองธารนะครับอ่ากล้องมีด้านหลังด้วยนะครับใครถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ด้านหลังได้ร่วมบันทึกภาพนี้ด้วยนะครับลำดับต่อไปครับขอบคุณมิสเตอร์โอฮันบอม Chief of Business Paradise ซี เอ็ม เอ Thank you very much and Mister Yun Jin Ho ซี อี โอ ไอ ซี เอ Thank you very much ท่านที่เหลือยังอยู่บนเวทีกับเรานะครับขอเรียนเชิญ คณะ ผู้ถ่ายภาพเซตที่สองนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ Cubic Group นะครับคุณณัฐกรอธิธนาวานิชนะครับแล้วก็ตัวแทนศิลปินครับคุณเนมเกสโนวานะครับคุณประการไรวานะครับ วันนี้ศิลปินมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเยอะแยะจริงๆนะครับก็เดี๋ยวเราคงจะได้สัมภาษณ์ได้พูดคุยแล้วก็ได้ถ่ายภาพไปพร้อมๆกันนะครับ เรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนครับอีกช็อตหนึ่งนะครับ เรากำลังจะ เข้าสู่บรรยากาศของเทศกาลดนตรี สิงหาคมนี้นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า Impact Challenger เมืองทองธานีนะครับเอาละครับขอบคุณครับเดี๋ยวช็อตนี้ขอบคุณคุณเนมก่อนนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญเพิ่มอีกสี่ท่านครับคุณวรชาคุณชรยากงนะครับคุณประสาสวัสดีคุณสศิชาวรนารยะนะครับแล้วก็คุณณภัทรสัพกิจนะครับเรียนเชิญอีกสี่ท่านขึ้นถ่ายภาพพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวช็อตสุดท้ายเนี่ยจะเป็นช็อตที่ จะเป็นความร่วมไม้ร่วมมือกันคณะผู้จัดงานนะครับ ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ให้ความสนใจแล้วก็ร่วมกัน ทำประชาสัมพันธ์ข่าวการจัดงานในครั้งนี้นะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับสิงหาคมนี้เองนะครับเอาละครับลำดับต่อไปนะครับขอขอบคุณ คุณณัฐกรนะครับคุณนิชิโอกะนะครับ Thank you very much ขอบคุณคุณวรชาคุณรัศาคุณศศิชาคุณณภัทรนะครับ และท่านที่เหลือยังอยู่กับผมบนเวทีนะครับเรียนเชิญอีกครั้งครับ มิสเตอร์โอฮันปอม มิสเตอร์ยุนจินโฮ please come again on stage คุณเนมเกสโนวานะครับขออีกครั้งหนึ่งครับบนเวทีแล้วก็น้องบีเวียเลต ปอเทียนนะครับเป็นตัวแทนศิลปินชายและหญิงของไทยเรานะครับ เอาละครับ ความสนุกเริ่มต้นขึ้นแล้วตั้งแต่วันแถลงข่าววันนี้เลยนะฮะก็รอติดตามครับที่ Facebook ไอ จี ของ Summer Sonic Bangkok นะครับ เราจะได้รู้ว่าเราจะเข้าไปสู่งานนี้ได้อย่างไรกันบ้าง ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ขอบคุณคณะผู้จัดงานนะครับ ขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีครับ ขอบคุณคุณแพทองธารนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีอีกครั้งครับ ขอบคุณคณะผู้จัดงานและศิลปินด้วยนะครับ และโอกาสนี้เดี๋ยวก็เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนได้สัมภาษณ์ท่านนายกนะครับ ได้สัมภาษณ์คุณแพทองธารนะครับ อุปทูต แล้วก็คณะผู้จัดงานรวมถึงศิลปินที่backdrop ด้านหน้างานได้เลยนะครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่มีเครื่องแปลภาษานะครับ รบกวนท่านได้ส่งคืนที่บริเวณด้านหน้างานนะครับ หรือว่าจะวางไว้ที่เก้าอี้ที่ท่านมานั่งประจำที่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวทีมงานจะดำเนินการให้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เดินทางมาร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้ครับ กับงานเทศกาลดนตรีระดับโลก Summer Sonic Bangkok สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เกิดขึ้น ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้ Impact Challenger เมืองทองธานีครับ วันนี้ผมบ๊อบนาทีลาไปก่อนสวัสดีครับ